ความสัมพันธ์ที่ดีของสามีภรรยาก็จะเป็นความสัมพันธ์แบบพึ่งพาอาศัยกัน ซึ่งความสัมพันธ์เนี่ยก็จะมีทั้งหมด 3 ระดับ ระดับ 1 คือระดับที่แบบแย่ที่สุดเลยนะ ก็จะเป็นความสัมพันธ์แบบ พึ่งพิง ความสัมพันธ์แบบพึ่งพิงเนี่ยจะเป็นความสัมพันธ์ที่ฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์อย่างเดียวเลย เอาแต่ผลประโยชน์ อีกฝ่ายหนึ่งเสียประโยชน์ หรือไม่ได้ประโยชน์เลย ยกตัวอย่างเช่นเหา เหาเนี่ยได้ประโยชน์อยู่ฝั่งเดียวเลยนะ ได้ประโยชน์เฉพาะเหา ส่วนคนที่เป็นเหาเนี่ยไม่มีประโยชน์เลย หลังแต่ทำให้เกิดโทษด้วยซ้ำทั้งเป็นโรค ทั้งคัน ไม่เป็นประโยชน์ ถ้าหากว่าคนเราอ่ะมีความสัมพันธ์แบบเนี้ยแบบพึ่งพิงอย่างเดียวอ่ะ คนที่เป็นฝ่ายที่โดนพึ่งพิงอ่ะ ก็จะรู้สึก น่าเบื่อเหมือนกันนะ เหนื่อยเหมือนกันนะ ไม่โอเค ความสัมพันธ์แบบที่2ก็คือความสัมพันธ์แบบพึ่งพาตัวเอง แบบอยู่ได้ด้วยลำแข้งตัวเอง แบบเก่งด้วยตัวเอง แบบยืนหยัดอยู่ได้ด้วยตัวเอง ยกตัวอย่างเช่นไส้เดือนนะ อาจารย์เรศขาทำไมยกตัวอย่างน่ากลัวอย่างนั้น เพราะไส้เดือนเขาอยู่ได้ด้วยตัวของเขาเองอะเข้าใจปะเขาเป็นสัตว์ที่ เพศผู้เพศเมียอยู่ในตัวเอง ผสมพันธุ์ในตัวของเขาเอง และออกลูกออกหลานในตัวของเขาเอง หากินได้ด้วยตัวของเขาเอง ไม่ต้องพึ่งพาใคร ความสัมพันธ์แบบพึ่งพาตัวเองได้ อยู่ได้ด้วยลำแข้งของตัวเองเนี้ย ในชีวิตคู่ไม่ดีนะคะ มันจะเป็นลักษณะของความแข็งกร้าว ขาดความช่วยเหลือกันและกัน แบบอยู่ได้ด้วยตัวฉัน อยู่ได้ด้วยตัวเธอ เอ้า ถ้าเผื่อว่าเราอยู่ได้ด้วยตัวใครตัวมัน แล้วเราจะมารวมเป็นหนึ่งเดียวกันทำไม อันเนี้ยก็ไม่ work ความสัมพันธ์แบบที่3 เป็นความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดในเรื่องของชีวิตคู่ ก็จะเป็นความสัมพันธ์แบบที่พึ่งพาอาศัยกัน เป็นลักษณะของน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า เป็นความสัมพันธ์ที่ทั้งสองฝ่ายอ่ะจะต้องอยู่ได้ด้วยตัวของตัวเองนะ แต่ว่าการที่เขาอยู่ได้ด้วยตัวของเขาเองอ่ะ หากฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดต้องการความช่วยเหลือ อีกฝ่ายหนึ่งก็คือหยิบยื่นความช่วยเหลือให้อีกฝ่ายหนึ่งได้ โดยที่ฝ่ายตัวของเราเองอ่ะก็ไม่ได้ผลกระทบอะไร หนำซ้ำอ่ะอีกฝ่ายหนึ่งที่เราไปช่วยอ่ะก็จะรู้สึกดีใจชุ่มชื่นใจที่มีคนคอยช่วยเหลือและประคับประคองกันอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นถ้าคุณมีชีวิตคู่อยู่แล้วอ่ะคุณจะต้องทำความสัมพันธ์ของคุณให้เป็นแบบพึ่งพาอาศัยกัน ฉันช่วยเธอ เธอช่วยฉัน แต่ทั้งสองฝ่ายจะต้องมีความเต็มอยู่ในตัวของตัวเองอยู่แล้วนะคะ กดติดตามเพจอาจารย์เรศไว้ จะมีความรู้ดีๆเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง ความสัมพันธ์ การดูแลลูก รวมถึงอาชีพ ให้ติดตามเรื่อยๆค่ะ